สวัสดีค่ะ ครับ
ไปค่ะ
กินอะไรสวัสดีครับสวัสดีค่ะ กินอะไร
นี้ เราจะกิน
วันนี้ฉันจะกินผักแล้วก็
แล้วพริก
กับชีส
แล้วก็
เยอะ
เนื้อวัวแล้วก็
เนื้อบัว
สเต็ก
กินกับบรอกโคลี
แตงกวา
แล้วก็ขวัญกิน
แล้วก็
กับแตงกวา
ผัก
ก็กับ
แล้วก็บรอกโคลี
ผัก
แล้วก็จะมีที่เนื้อเจ๊ หนูโดนในจานนี้
เอาเถอะกินผัก แตงกวา บรอกโคลีเป็นถ้วย กินผักรอก็อิ่มก่อนละ
หนูก็จะวางตรงนี้เอวินจะวางตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันทำไม
รอเนื้อหรอก
รอเนื้อพ่อบอกว่ารอเนื้อลูก <coughs> เดี๋ยวไม่มีใครได้กินเนื้ออิ่มก่อนพ่อบอกรอใจเย็นๆ Waiting to daddy.
อะไร ก็
Daddy
มาแล้วสเต็ก
สวัสดีค่ะ
นั่งดูสเต็ก3 ตอน
ส้มตำแล้วก็เราให้เซ็ตน้ำฉ่ำก่อนแล้วก็เราค่อยตัก
ไปทำไมถ้วยนี่นะห้วย
หนูจะทำให้เซ็ตมีตา
อ่ะเล่นน้ำแล้วนะ
One two hello one two
หอยจะกินก็กินไม่เล่นได้ไหม
แล้วก็นี้ มีบรอกโคลีตา
ห้อย
one อันนั้นเซตสี มี one eye เอ้ยเขาไม่มีเอาเชล หนูกินอายของเขา
รอพ่อมาตัดให้
น้ำฉัน
นั่งรอจนอิ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยเนื้อสเต็กฉ่ำๆเลยนะ
คนจะรอกินสเต็กจนตกเก้าอี้ <laughs> รอคนรอกินสเต็กตกเก้าอี้ เหรอ อืม ครับ อร่อยมาก
เก้าอี้
อืม อร่อย ครับ กินอะไร จะกินน้ำ เอาน้ำให้น้องกินด้วยละ คง อิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยคง
ยังคงแค่ไปดื่มน้ำ
เอาเหรอ
ใช่ โอ้ยหนูดื่มน้ำ
กว่า
ไปดื่มน้ำครับ
กว่า อิ่มแล้วไม่เห็นแล้วจับพุงแล้ว กว่าเนื้อจะมาก็กินน่นกินนี่อิ่มหมดแล้วพอแล้วลูก
ไปกินเนื้อไปกินเนื้อเลย
แม่คงยังไม่ได้อิ่ม
ไม่
ครับกินเนื้อลูกกินเนื้อ
ไม่เห็นหนูจับพุงแล้วไม่อิ่มได้ยังไง
ไปกินเนื้อไป อยากกินเนื้อ
เพราะท้องคงยังไม่ใหญ่แบบนี้เลยแม่
อืมอืมอืม
ถ้า ท้องคงเล็กแบบนี้เล็กนิน
อืม
คงยังไม่อิ่มถ้า
น้ำอีกเหรอ
ท้องคงใหญ่แบบนี้
ครับผมครับผมไปกินไปกินไปกิน
เทน้ำให้ลูกอ่ะ
คงอิ่ม ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว
เทน้ำให้ลูกหน่อย
วางก่อนวางก่อน
ต้องมีจิ้มแจ่วนะ สเต็กกับจิ้มแจ่วนะ พันผักเนาะทิ้ง น้ำพริกปลาร้า <laughs> มันจะเข้ากัน
อืม กินลูก
สเต็กจิ้มแจ่วเอาเกลือมาโรยหน่อยพ่อเกลือมะนาวบีบรวดอ่ะพริกไทย
ไม่มีเกลือไม่เอาเกลือ
ในเมื่อกี้ของชอบพริกไทยหนูเอาพริกไทยค่ะ
พริกไทยได้ไม่เอาเกลือ
พี่พิมชอบผู้ชายเต้นบัลเล่ต์มะโยโยโย What
รสอะไร
แม่ดูพิมโตแล้วที่เราได้
อ่ะโตตัว พี่ก็อยู่เยียวันละ
พริกไทย
ปหนึ่งละปหนึ่งที่มูไลละ
แม่หนูเกือบเยทูแล้ว
แม่เคียก็เยียทูแล้ว
แม่แล้วก็เล็กเยียผมเป็นฟังได้ค่ะ ไฟเ
อืม
ห็นไหม
อืม
เมื่อกี้ของเห็นแล้วก็เล็กเยียผมจะเป็น
เปิดประตูลูกเปิดประตู
โอ้
ฟัง
หน่อยค่ะ
ยเสื้อผ้าเต็มอยู่น่ะ
เด็ก
อาจารย์มาให้ยายลูกชิม
แม่จะฟังเดชั่น
ของครับ
ต้องให้เขียนชื่อเองด้วย
อืม มันเขียนเป็นหรือยังล่ะ
อาจารย์ให้พ่อสิ
ยัง
อืม
ไม่เขียนไปแล้วปีปีปี แล้วยัง
อาจารย์มาให้ยาย
ปีแล้วก็ตอนหนูไปฟังเดชั่น
ไม่ใส่หรอกลูกไม่ใส่หรอก
แม่ฟัง
จาน
แม่จ๋า
โอ้กระจานตัวนี่
มันจานตรงไหนอะนั่นน่ะ
แม่จ๋า
Enough enough พอ
แม่จ๋า มันจะฟัง
แล้วก็ได้ไม่รู้
ตอน ไป foundation เขาให้เขียนชื่อกับอะไร
วางไว้ให้ยาย
กับ
อะไรเนี่ยเป็นฝรั่งเลยมาอืม
แม่ฝรั่งเหรอ
งานลูกกินลูกพอนี่ไม่ใส่แล้วขวัญ
แม่กับ
พอแล้วลูก
ไม่ใส่แล้วค่ะพอแล้ว
อันไว้บอร์ด
นี่จิไม่คงเรียก
แม่กับไว้บอร์ดชื่อ
เวลาเขียน
แม่กับไว้บอร์ดชื่อ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับลูก
ไม่คงเรียกเวลา
แม่กับไว้บอร์ดชื่อแล้วก็
ไป
เขาต้อง
เวลา
ฝึกเขาต้องให้ foundation ฝึกเขียน
กินเนื้อทีนี้คิดกินเนื้อเอา
name
ก็นี่
แล้วก็ถ้าฝึกเขียน
คิง
name เสร็จ
โค้งเห็นไหมทำลาซานญ่าบอกว่าจะมากินสเต็กแม่เห็นไหม
ก็ลูกอยากกิน
ลุกจุบจิบลุกจุบจิบอิ่มเลยพ่อบอกอุตส่าห์ทำสเต็กป่ะวะ ก็อยากให้ลูกกินเนื้อ
อายุในเรือสัญญา
เราจะเอาไป
ทำน้ำจิ้มมาเตะเอาหน่อย
น้ำจิ้มนิ่ม
น้ำจิ้มหน่อยพริกไทยพริกไทยมะนาว
มา
แต่แม่ต้องใส่อะไรด้วยคะหนูจะทำ
ไหน มาว่าฉัน
พริกไทยมะนาว
everything
ไอ้
เกลือลูก
ไอ้เนี่ย
ไม่ใช่มะนาวเกลือ โอเคงั้น easy มาก
ฮัลโหล
หายแล้วเหรอ หายเจ็บแล้วเปล่า
พริกไทย
หายเจ็บยัง
พริกไทย ไม่เทียบแล้ว
พริกไทยมะนาวเกลือแต่ถ้วยเล็กหน่อย
แม่มะนาวอยู่นี่
เดี๋ยวมา
มะนาว โอ้โอ้
ถ้วยเล็กมา
ทุกคนกินเยอะเกิน
พอแล้วของจะอ้วกแม่รู้หนูน่ะ
ดื่มน้ำหน่อย
พริกไทยมะนาวเกลือ
Yes
เขาไม่เห็นควัน
มะนาวก่อนเหรอคะ
ใส่ไป
เขาควันเยอะจัง
ใส่แล้วก็หั่น
เอ๊ะ
พ่อบีบให้พ่อบีบให้ หนูไม่มีแรง
ปี ดีดู
ออกมา
พ่ออยากทำ the rest เองได้ไหมคะ
ก็เก็ตวันโมไปเดี๋ยวมะนาววันโม
ไม่ได้ส่งรถไฟ
เสียงรถไฟมาจากไหนล่ะเสียงพัดลม
พอจะหนูทำ the rest ได้ไหมคะ เพราะหนูใส่พริกไทยกับเกลือหนูทำ the rest โอเคตัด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 
พริกไทยมะนาวเกลือ
แม่หนูจะดื่มน้ำมะนาว One more มะนาว
ปีปีปี
Do enough มะนาว
ทำแจ่วดีกว่ามั้ง
Here here.
ต้องทำมันนั่นหรอกทำแจ่วเลย พอทำ
เขามี
เจอพริก
ซอส
เม็ด
ผง
อืม เอาลูกไป ใส่ขิงใส่ให้แม่ก็ใส่ไป
โอเค เม็ด
ใส่เกลือ
เกลือ
Enough enough พริกไทยไป
มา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 ให้รอพริกไทย
แม่ใส่พริกไทยแม่คงยังไม่ใส่พริกไทย
ได้อาบน้ำเหรอโอ้ โห
ใส่พริกไทย
ถ้าคงอิ่มแล้วคงอาบน้ำ
จะอร่อยอร่อยเลย
แต่พริกไทยจะอร่อยอร่อยเลย
หนูอยากลอง
ให้น้องลองด้วย นะ
Mixing
ไปจังสันแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแหละ มันนั่งอยู่กันอ่ะ
แล้วก็ใส่ more ingredient
โอเค
อืม
ไป
ทั้งสองเลยส่ง
And the witch said the magic word Ziggity zag Ziggity zog Ziggity zag
ใจ
หญิงคุณหญิงมาทางนี้ลูกเร็วมา
Ziggity bog. Oh, the witch
นั่งกับน้องไง
Hooray! Here you go.
มามาให้แม่พอพอ มานะ
ลองทำลาซาน
แม่ทำเอง
Ziggity zog
น่ะน่ะน่ะ
ไปที่นั่งตรงนี้
มะนาว มะนาวเกลือพริกไทย น้ำจิ้ม ฝรั่งเศส
หนูอยากลองทำน้ำจิ้ม
ดำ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 
แม่อยากลองชิม
อ่ะ
ดำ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 
อืมอืมอืมเดี๋ยวจะเชื่อแม่
ดำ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 
กินเนื้อครับกินเนื้อกินเลยกินเยอะ
Actually yummy.
ไอศครีมยำเลยก็มันเปรี้ยวอะนะ
เปรี้ยว แม่มันไม่เปรี้ยวเลยยำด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 ำ
อืม
ดำดำดียำดำดุม
มันไม่เห็นกิ่งเลยกิ่งนั่งสูงค่ะก็ไม่เห็นกิ่ง
กินเนื้อลูกกินเนื้อลูก กินเนื้อหลายๆชิ้นลูกจะได้
วันด้วยเหรอ
แม่หนูต้องทำแบบนี้
โต ขวัญกินเนื้อบ้างไหมขวัญเอาให้ขวัญหน่อยเนื้อน่ะ
มันก็กินกินดิ
แม่หนูต้องทำแบบนี้
นี่ ปะทะอีสานได้บ่
แม่หนูนั่งเก้าอี้สูงหนูต้องทำแบบนี้
อันนี้แจ่วอีพ่อ <laughs> สเต็กกินกับแจ่วอีสาน
แม่ดู
ยังเหรอ
มันบ่แล้วดอกมันบ่ได้นะมันบ่แล้ว
แม่มันเปรี้ยว
น้ำดีดะดมดมดา
อืม อืม
ดำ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 ดีดีดา
เด็กน้อยชอบกินเปรี้ยวเด็กน้อยคน
อืม
ไม่รู้เลยมันเปรี้ยว
เออ
อืม
แม่ดูแม่
กินไป
แม่
จิ้มแจ่วอีสานสิ
พ่อครับพ่อดู แรงกว่า
อืม
แม่ดู
อร่อย
ดำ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 ดีดีแรงกว่า
กินนะไม่ต้องจิ้มลบหน้าลบหลังหรอกนะ
แล้วไม่เป็นอะไรเลย
ไม่ดูตาหนูไม่เคยดู
มักตาลีหมดสุกแล้วบ่
ไม่จะค่อยดูตาหนู
อ้ำอ้ำอ้ำ
กินมันขี้แตก
อ้ำ
ใครมา
ทำมา
แม่คงบายใจ บายใจ อุทัยสวัสดีค่ะ
พูดเต๋อ
มุจิลีไม่มีเสียงตอบรับ
ใช่ไปไทยจริงเปล่า
อุทัยสวัสดีครับสวัสดีค่ะไม่มีเสียงตอบรับ
อุทัยสวัสดีค่ะอุทัยสวัสดีค่ะ ค่อยดูนี่
อืม
สเต็ก <coughs> ไป สเต็ก
เจ๊กเรา
เป็นสิ้น ไม่อยากว่าสเต็กกับปิ้งสิ้นกินปิ้งสิ้น
สเต็กสเต็กมาทาน
เนอะ ไม่อยากว่าสเต็กกับมากินปิ้งสิ้นจ้ำแจ่วเนอะ
ดำดีดำโดบัมบา
แล้ว
ไม่ดูนี่
ล
ลำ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 
แข่งค่าตัวปั๊บ
ลำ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 ดำดีดำโดดำเปรี้ยว
เอาไปในนางตากแอร์กินเบียร์
มันเป็นเปรี้ยวเนี่ยแล้ว
ว่าฝนตกแห้งบ่
โอ้ น้ำจะท่วม
ไปมา
ตกเก้าโมง
มันเปรี้ยวเนี่ยแล้ว
น้ำจะท่วมฟาร์ม
เอา
แม่ทานลูกมาให้
มันเปิดประตูเองมันเป็นผีหลอก
อยู่นี่กับน้ำท่วมแต่มันนอนหมดตกตกตัวตกตกแล้วก็เจ้า
แม่มันเปิดประตูมันเป็นผีหลอก
สะบัดทำไมล่ะนั่นน่ะเต็มหมดเลย
แม่
จะสะบัดทำไม
เปรี้ยว
กินเนื้อลูกกินเนื้อ
โอ้โห
เจ้าแล้วเจ้าแล้ว
นี่เนียนนู่น เอ้ยแต่
ดำดำดำดีดีดีดำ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 ดีดีดีดำ Ah, the powerness
เอาของเอา
of the sourness.
จะได้มี power กินจำๆนี้เอา ไปอันนี้มันเป็นพริกลูก
ห่อผักเลย กินแบบลาวๆเลย
มันเซเว่นเพชร
กินแบบลาวๆ
ดำดีดำโดนดำโดดำ
เขาอยากกินพริกเหรอ เขาอยากกินพริกเหรอ หมู
เอาแม่
ทำไมผม
ลืมโทรศัพท์
กูลืม
ใครลืมโทรศัพท์ตรงไหน
ที่รถ
ที่รถเหรอ
ที่รถ ที่รถ
ที่รถ ที่มีอยู่ที่รถ
แค่รถบ่ได้เหรอ เมื่อผมมีหนึ่ง
ไม่อยากดื่มอ่ะ มันเปรี้ยวเจ้าเลย
กินนะแม่ กินนะแม่
เอาน้ำหน่อยครับ
ไปโกแล้วไปเอาอื่น
มันเปรี้ยว
เอาไป
เป่า เป่า
ครับ
เป่าจริง
เริ่มแล้ว เริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นแล้ว น้อยเนี่ยเริ่มเล่นแล้ว
หวาน
ไป ไปบ้านแล้วใช่ไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เปิดน้ำ